ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ปูดดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลผลักไปเป็นฝ่ายค้าน สูตรลับเจรจาไฟเขียวผ่านตลอดแถมดีลพิเศษแพ็กเกจกลับบ้าน จากสถานการณ์การเมืองของไทยหลังการเลือกตั้ง 2566 กับการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลของพรรคร่วม 8 พรรค ซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีการนัดหารือแกนนำแต่ละพรรค โดยเฉพาะตำแหน่งประธานสภา รวมตั้งโควต้าเก้าอี้กระทรวงต่างๆของคณะรัฐมนตรีพิธาหนึ่ง ล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ออกมาเคลื่อนไหว ปูดดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลโดยผลักไปเป็นฝ่ายค้าน ดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกล มีการเจรจาลับผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน รวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาสว ผ่านฉลุย 376 ได้จัดตั้งรัฐบาลแน่ สูตรลับเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอด แถมดีลพิเศษแพ็กเกจกลับบ้าน รายงานถึงทักษิณที่รออยู่สิงคโปร์ติดตามกันต่อไป รายงานนี้ยืนยันถึงตัวตนคนเจรจา แต่ขอปิดแหล่งข่าวเมื่อใช้วิชา โจรการเมือง จรรยาโจรต้องมีไม่ขอเอ่ยชื่อผู้ร่วมวงเจรจา รายงานเพิ่มแจ้งว่า ก้าวไกล เสี่ยงเกินไปพิธาไปไม่ถึงฝันประชาชนมีสิทธิ์รู้เบื้องหลัง ว่านักการเมืองทำอะไรกันอยู่ตอนหาเสียง ทำให้มีข่าวกันทุกวี่ทุกวันกรอกใส่หูให้คนจำได้ แต่พอเลือกตั้งเสร็จดันไปทำอะไรลับๆล่อๆไม่ให้คนเห็นเจรจาดีลลับตลบหลังประชาชน ลืมที่หาเสียงไว้กันได้ไง